เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสา เข้าร่วมบริจาคโลหิต เพื่อสำรองโลหิตช่วยเหลือโรงพยาบาล และหน่วยงานสาธารณสุข ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ชายแดน ณ โรงพยาบาลปราสาท ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ การบริจาคโลหิตในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของทหารพัฒนา ที่ไม่เพียงปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง และพัฒนาเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนในทุกสถานการณ์ การสำรองโลหิตเป็นทรัพยากรสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉิน และสะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง หยดเลือดเดียวก็ให้ชีวิตได้ ทหารพัฒนา พร้อมยืนเคียงข้างทุกชีวิต ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่